นิทานเรื่องแพะกับหมาป่า การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีแม่แพะตัวหนึ่งที่มีลูกแพะน้อยหลายตัว แม่แพะรักลูกๆ มาก และมักจะออกไปหาอาหารเพื่อนำกลับมาให้ลูกๆอยู่เสมอ ก่อนออกไป แม่แพะจะสอนลูกแพะทุกครั้งว่า จงอย่าเปิดประตูให้ใครนอกจากแม่ ถ้ามีใครมาเคาะประตู ให้ถามก่อนว่าเป็นใคร และจงระวังหมาป่าร้ายที่อาจจะมาหลอกเจ้าได้ วันหนึ่ง ขณะที่แม่แพะออกไปหาอาหาร หมาป่าร้ายแอบได้ยินสิ่งที่แม่แพะบอกกับลูกแพะ มันจึงคิดแผนการหลอกลูกแพะทันที หมาป่าเดินมาที่บ้านของลูกแพะ แล้วเคาะประตู พร้อมกับพูดด้วยเสียงที่พยายามทำให้เหมือนแม่แพะว่า ลูกๆที่รัก แม่กลับมาแล้ว เปิดประตูให้แม่หน่อย ลูกแพะน้อยได้ยินเสียงก็รู้สึกแปลกใจ จึงตอบกลับไปว่าเสียงของท่านไม่เหมือนแม่ของพวกเราเลย ท่านเป็นใคร หมาป่าได้ยินเช่นนั้น ก็รู้ว่าลูกแพะไม่หลงกล จึงรีบไปหาวิธีทำให้เสียงของมันอ่อนลงเหมือนแม่แพะ หลังจากนั้นมันกลับมาเคาะประตูอีกครั้ง และพูดด้วยเสียงที่เบากว่าเดิมว่า ลูกๆที่รัก แม่กลับมาแล้ว เปิดประตูให้แม่หน่อย แต่ครั้งนี้ลูกแพะน้อยยังคงระมัดระวังและตอบว่า ขอให้ท่านยื่นเท้ามาให้เราดูก่อน เพราะแม่ของเรามีเท้าขาวสวย หมาป่าไม่สามารถซ่อนเท้าของมันที่เป็นสีดำได้ ลูกแพะจึงรู้ทันทีว่านั่นไม่ใช่แม่แพะ พวกมันไม่ยอมเปิดประตู และหมาป่าก็ต้องกลับไปอย่างผิดหวัง หลังจากนั้นไม่นาน แม่แพะกลับมาถึงบ้าน ลูกแพะรีบเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟัง แม่แพะจึงชมลูกๆ ที่มีความฉลาด และไม่หลงเชื่อคำหลอกลวงของหมาป่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การมีสติและระมัดระวังในสถานการณ์ที่เสี่ยงเป็นสิ่งสำคัญ หากเรารอบคอบและไม่หลงกลผู้อื่นง่ายๆ เราจะสามารถป้องกันตัวเองจากอันตรายได้